ริวจิตสัมผัส บอกเลขเด็ดหลังงูเข้าบ้านครั้งแรกก่อนหวยออกงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหก เรียกได้ว่าเมื่อเข้าใกล้หวยออกบรรดานักเสี่ยงโชคทั้งหลายต่างก็ออกมาใบ้เลขให้โชคให้ลาภกับบรรดาคอหอวยที่รอคอยเลขเด็ดและอีกหนึ่งคนที่หลายๆคนรอคอยก็เห็นทีว่าจะเป็นริวจิตสัมผัส พิธีกรชื่อดังจากรายการคนอวดผีและต้องบอกเลยว่าหากใครที่ติดตามการใบ้เลขของริวจิตสัมผัส จะต้องทราบกันเป็นอย่างดีว่าหลายต่อหลายครั้งที่เจ้าตัวให้เข้าแบบเต็มๆตรงๆจนได้ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทางด้านบรรดาคอหวยต้องจับจ้องกันอย่างแน่นอน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคลต้องบอกว่าล่าสุดริวจิตสัมผัสนั้นก็ได้บอกเลขเด็ดหลังงูได้เข้าบ้านครั้งแรกก่อนวันหวยออก งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกเพียงหนึ่งวันซึ่งงานนี้ริวจิตสัมผัสก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่างูเข้าบ้านริวครับ อยู่มาสามปีเพิ่งเจอสงสัยมาให้โชคเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิหารอริยะเจ้ากวนอูท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า เลขทะเบียนสวยสาธุบ้านเลขที่อะไรคะจะหาซื้อทันไหม